การบริการที่ร้านที่เราให้ความสำคัญมากๆเราสามารถควบคุมรสชาติอาหารได้ให้อร่อยทุกจานน้ำจิ้มอร่อยทุกวันรวมถึงวัตถุดิบที่เราได้รับสดใหม่ทุกวันครับผม ที่ร้านก็จะมีหมูกระทะจิ้มจุ่มของทอดส้มตำมียำมีหรือว่าอาหารอีสานก็มีครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกวัยครบจบที่ร้านเดียวครับ สวัสดีครับชื่อบัตนะครับผมเป็นเจ้าของร้านทวีโชคหมูกระทะสาขาลาดพร้าว101ครับ หมูกระทะของเราถ้าเป็นเซตที่พร้อมผักนะครับจะเริ่มต้นที่330ครับผมแล้วก็มี440 550แล้วก็650ครับมี4ขนาดในส่วนของจิ้มจุ่มเราก็จะมีเป็น option นะครับว่าใครทานหมูทานเนื้อเริ่มต้นราคาที่199บาทครับพร้อมทาน ถ้าเป็นเซตรวมของเรานะครับเราจะมีตัวหมูหมักที่เป็นหมักสูตรพิเศษของทางร้านตัวสามชั้นหมักนะตับกุ้งปลาหมึกแมงกะพรุนหมึกกรอบสั่งชุดเดียวเรียกได้ว่าได้กินแทบทุกอย่างเลยครับ น้ำจิ้มของร้านเราใครชอบรสจัดมาร้านเราถูกใจแน่นอนครับผมแต่ที่แนะนำมากๆเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดไข่ออนเซ็นครับมาแล้วต้องรีบสั่งนะครับที่ร้านหมดเร็วมากครับเมนูนี้ หนึ่งใน signature ของร้านก็คือลูกชิ้นแดงทอดครับที่ร้านเราจะเรียกว่าลูกชิ้นนอนกินครับผมเด็ดที่น้ำจิ้มแน่นอนครับ ที่ลูกค้ามาทุกโต๊ะต้องสั่งนะครับก็คือตำปูปลาร้าของเราครับเริ่มต้นแค่49บาทครับผมที่ร้านจะมีตำหลวงพระบางตำซั่วตำแซลมอนนะครับตำคอหมูย่างเรียกได้ว่ามีหลากหลายตำมากๆครับจะแปลกใจกับร้านหมูกระทะที่มีส้มตำเยอะขนาดนี้ครับ ในร้านนะครับก็มีทั้งหมดมากกว่า80เมนูครับผมมีหอยนางรมด้วยมีแซลมอนด้วยมีของดองด้วยในร้านหมูกระทะแล้วนอกจากอาหารที่หลากหลายนะครับเรายังมีเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานนะครับที่พร้อมเสิร์ฟลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ร้านเราสแกนสั่งอาหารนะครับลูกค้าสามารถดูเมนูอาหารได้ในมือถือเลยครับผมแล้วก็สามารถกดสั่งกดเรียกพนักงานกดชำระเงินได้ภายในแอปพลิเคชันเดียวครับผมเรียกได้ว่าสะดวกมากๆครับผม เรารู้สึกว่าเราไปทานหมูกระทะเราอยากนั่งร้านหมูกระทะรู้สึกสบายตาไม่รู้สึกร้อนเราก็เลยเลือกที่นี่ว่าถ้าเกิดมานั่งที่ร้านจะมีลมโกกตลอดเวลาจะรู้สึกเย็นไม่อึดอัดไม่ร้อนแน่นอน เคล็ดลับของร้านนี้จริงๆไม่มีอะไรเลยแค่เราใส่ใจเราคิดว่าตัวเราเองเป็นลูกค้าเองเราต้องการบริการแบบไหนต้องการรสชาติอาหารแบบไหนครับเหมือนเป็นการซื้อใจลูกค้าก็เลยได้กลุ่มลูกค้าประจำผมอยากขอบคุณทุกคนที่ไว้ใจทวีโชคหมูกระทะสาขา5ของเราลาดพร้าว101นะครับผมที่มาใช้บริการแล้วก็ทุกคำติชมของลูกค้าเราเอาไปปรับปรุงหมดครับ ร้านทวีโชคหมูกระทะสาขาที่5นะครับตั้งอยู่ที่ลาดพร้าว101ปากซอยแยก27เปิดร้านนะครับตั้งแต่ 4:30 ถึง last order 5 ทุ่มครึ่งครับปิดร้านเที่ยงคืนครับเปิดขายทุกวันครับยังไงก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ